สวัสดีครับพี่น้องแฟนรายการแฟนเพจที่เขามา ติดตามครับ ทีมขาลุ่มน้ำเสียวใหญ่ครับ วันนี้ก็ทำงานอีกแล้วครับ ได้ฝึกสองบิ๊กครับ มากับเซียนต่อเซียนต่ออยู่ทางทางนั้น ครับ มือมือครับฝ่ามือคน กับโตป่านะครับ โตป่ากับฝ่ามือคน มือกับซ้ำนี่ครับป่า มือขาลุ่มน้ำเสียวใหญ่ทำงานอยู่แล้วครับ ตึกตา สิบหกเส้นครับ หนึ่งมือ แถกมือหนึ่งครับ มือกับโตป่าครับ มือขามหาโหด พี่น้องเขามาเบิ่งแล้วก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อให้คำแนะนำติชมว่า ทางรายการเฮา มากางไว้ตั้งเมื่อวานนี่ครับ วาน กางไว้อยู่ท่าเก้านี่นะ หลุมน้ำเสียวใหญ่นี่ มากางไว้ มากับเสี้ยนต่อครับมากางม่องกลางดางไว้วันนี้มายาม เช้าๆนะครับได้ของหมกใหญ่เลยตะเพียน วันจิโลเคิงนี่ครับแต่ละตัว ใหญ่ครับใหญ่ ครับ เดี๋ยวจะยกให้พี่น้องเบิ่ง สองบิ๊กครับ double big ครับ สองรายการครับ มือขามหาโหด ง่ายอยู่ดีครับพี่น้อง เสียวเฮ้าพี่แหละ น้ำหนักเสียวไง